คุณวัลลภ อุบลแสน วัลลภ อุบลแสน เป็นศิลปินที่ผลิตงานศิลปะประเภทประติมากรรม โดยในอดีตนั้น คุณวัลลภได้ทำงานประเภทช่างแกะสลักหินมาก่อน และเริ่มหัดปั้นงานประเภทประติมากรรมเมื่ออายุ 25 ปี เนื่องจากมีการชักชวนจากศิลปินหลาย ๆ ท่าน ให้ลองสร้างงานประเภทประติมากรรม เพื่อใช้สำหรับแสดงงานศิลปะ คุณวัลลภจึงลองผลิตงานประเภทนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นคุณวัลลภก็ได้ผลิตงานประเภทประติมากรรมมาโดยตลอด โดยงานของคุณวัลลภจะเน้นงานปั้นลอยตัว ซึ่งเอกลักษณ์ของคุณวัลลภก็คือ การเปลี่ยนแปลงเทคนิคในการผลิตผลงานอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นว่า มีเรื่องราวประเภทใดอยู่ในสังคม คุณวัลลภก็จะหาแนวคิดเพื่อที่จะสะท้อนเรื่องราว และใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับเรื่องราวนั้นๆ ในการถ่ายทอดผลงาน ซึ่งสร้างความแปลกใหม่ และความน่าสนใจให้แก่ศิลปินท่านนี้เป็นอย่างยิ่ง